สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พามาย่างอยู่ข้างบ้านเนาะ ห่างหายจากการเฮ็ดวิดีโอไปโดน พากันมาย่างอยู่ข้างบ้านเป็นทางสำหรับเอ่อ sliding way เนาะ มื้อนี้หิมะตกนิดหน่อย มีแดดน้อยๆ อากาศดี ไปเบิ่งอยู่ข้างยอด มีหิมะจับเนาะ สวยไปอีกแบบหนึ่ง ข้อยมักอากาศแบบพยามถึกแดดอ่อนๆงามดีเนาะ เสียงก็สิหอบๆแหน่จักหน่อย <laughs> ย่างขึ้นเขามันเมื่อยเนาะ เหลือทางอยู่ข้างบ้าน ตูดลูดเวว่าซั่น <laughs> ภาษาอีสาน ทางตูดลูดนะ ย่างมานี่ต้องมีไม้ไม้สติ๊กแบบนี้เด้อค่ะคันซั้นนี่มึนหัวล้างข้างแตกเด้อ ไปเบิ่งแดดหลับไหลงามอยู่เด้อ เห็นเนาะสั่นๆแน่เนาะบ่มีไม้กันสั่นเนาะ นี่ข้อยมักกว่ายามหิมะมันจับอยู่นำอยู่นำกิ่งไม้จั่งซี้นะงามดี สะท้อนกับแสงแดดเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ตอนย่างลงเด้อนี่ตอนย่างขึ้นถ่ายบ่ได้มันหอบ <laughs> แต่ขนาดย่างลงก็ยังจักน้ำหูน้ำตาเนาะ อากาศมันชื้นเนาะ ตอนนี้หิมะเพิ่งจะเริ่มตก แต่ก็ยังบ่ทันได้หลายเนาะมื้ออื่นก็พยากรณ์อากาศก็สิหลายอยู่ หิมะตกก็สิเริ่มมีแล้วทางเส้นนี้เส้นที่กำลังย่างอยู่นี่เป็นอั่นเป็นทางที่เขามาเล่น slider way เนาะ สไลด์ลงไปแล้วก็ตอนขึ้นมาเขาก็สิมีรถพาขึ้นมาแล้วก็เขาก็สไลด์ลงไปข้างล่างนะ สไลด์ลงไปก็ข้างบ้าน อยู่ข้างบ้านนั่นล่ะ ก็สิมีเป็นร้านอาหารเป็นอิหยังนำเนาะ เดี๋ยวนะย่างไปนำกันเนาะ สั่นๆในเด้อหนาว <laughs> มือข้างหนึ่งก็บ่ได้มือข้างถือกล้องก็บ่ได้ใส่ถุงมือเลยบัดนี้บ่รู้สิถ่ายได้โดนปานใดนะ พาชมบรรยากาศ มื้อที่ หิมะปรอยๆมีแดดอ่อนๆเนาะ ผู้ใดที่บ่เคยเห็นเนาะ ส่วนหมู่ที่เคยเห็นก็ <laughs> ปล่อยผ่านเนาะ แถวบ้านเราก็ ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวคือกันเนาะแต่ก็สิบ่หนาวส่ำอยู่นี่ดอกว่า มื้อนี้อยู่นี่ จักองศาแล้วบ่ได้เบิ่ง แต่ก็มีแดดอ่อนๆก็อากาศ โอเคอยู่ค่ะ นี่เนาะ เป็นจั่งใดน้อคนอยู่ทางไทย พากันหนาวบ่เนาะเริ่มหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพกันเด้อทุกคน เอาเอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะพามาเบิ่ง กิจวัตรประจำวันอยู่นี่ ว่าข้อยเฮ็ดหยังแหน่ <laughs> มื้อมื้อคันสมมุติว่าฝนบ่ตกหิมะบ่ตกหนักก็ ออกมา ย่างมาออกกำลังกายมานี่ไป คนว่างงานเนาะ ก็สู้ๆกันไปทุกคน โรคภัย หายยามใดพู้นล่ะจั่งค่อยพ้อกันประเทศไทยก็ได้ โอเคค่ะมื้อนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ คลิปหน้าเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ